คำว่าสมาธินะพวกเรามันก็เหมือนกับน้ำที่มันใสนั่นแหละ น้ำใสในคลองเรามองลงไปเนี่ยเรามองเห็นเลยไหม เรามองลงไปน้ำที่มันใสมองเห็นกุ้งหอยตัว เต่าปลาเลยเลยเลยใช่ไหมได้คิดไหม น้ำใสแค่นั้นแหละมองเห็นเลย มองไม่ใช่มองทีละทีละทีละตารางนะมองปุ๊บลงไปเห็นพร้อมหมดเลยครับพวกเราใช่ไหม เห็นปุ๊บหมดเลยปุ๊บหอยปุ๊บปุ๊บทันทีเลยนั่นนะ นี่แหละ จิตที่มันใสมันก็เหมือนกับทำไมมันน้ำมันใสเพราะมันนิ่ง ทำยังไงก็สารส้มใส่สิเอาคลอรีนใส่สิเปล่าใส่มันก็ไม่ใสเดี๋ยวนั้น ต้องไปทำยังไง เอาไปพักไว้เฉยๆนี่นะพักนานเป็นไง ตกตะกอนยิ่งใสมากใช่ไหม ทีนี้ไอ้ก่อนที่มันจะใสเนี่ย เรามองดูมันขุ่นมากไหม ขุ่นมากใช่ไหม พอมันใสแล้วเนี่ยตะกอนกับน้ำใสอันไหนมากกว่ากัน นั่นแหละพวกเราเอ๋ย กิเลสมันก็เหมือนตะกอนนั่นแหละมันนิดเดียวเอง มันนิดเดียวเองทำไมมันทำให้มันขุ่นอ่ะนี่ไงคนนี่ไง เข้าใจไหมนั่นแหละคนนั่นแหละ จิตเราที่บอกว่าจิต กิเลสมันนิดเดียวเองมันหยดใจจิตเรานั่นนะ <laughs> มองไม่เห็นเลยครับอันเดียวกันนั่นแหละมันคนเนี่ยถ้านิ่งเมื่อไหร่เนี่ยมันไม่มีผลเลยนะครับมันเล็กมันนิดเดียว ถ้าเราทำน้ำให้มันใสแล้วนะ เราจะเอาน้ำใสหรือเอาตะกอนมาใช้ เราก็ใช้เฉพาะไอ้ที่มันน้ำเป็นน้ำใสเนี่ยที่กิเลสคือตะกอน เข้าใจไหมกิเลสมันคือตะกอนเราจะไปใช้แต่มันไม่มีประโยชน์มันมีแต่ทุกข์อย่างนี้น่ะนะครับ